สวัสดีครับเพื่อนๆและ FC ทุกๆท่านนะครับ ผมก็จะเอาสูตร วิ่งบนมาให้ลุ้นมาให้ชมกันอีกนะครับ ก็มาดูครับก็เข้ามา อย่างต่อเนื่องนะครับ สูตรวิ่งบนนะครับ ส่วนมากก็จะมาเข้าอยู่ที่ หลักร้อยนะครับ หลักร้อยแล้วก็หน่วยบนนะครับร้อยบนแล้วก็หน่วยบนนะครับ เป็นส่วนมากนะครับ อย่าง งวดนี้นะครับก็ได้2กับ3ใช่ไหมครับก็ มาติดอยู่ที่เลข2 3ตัวก็ออกอยู่ที่872ใช่ไหมครับก็มาเข้าอยู่ที่เลข2เป็นหลักหน่วยนะครับ งวดนี้ก็เหมือนกันนะครับได้4กับ5ก็พอดี3ตัวรางวัลที่1ก็ ออกอยู่ที่605ก็มาติดอยู่ที่เลข5เป็นหลักหน่วยนะครับงวดนี้ก็ได้0กับ1ก็พอดี รางวัลที่1ก็ออกอยู่ที่530เลข0ก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยบนนะครับแล้วงวดนี้ก็มา ได้3กับ4วันนี้ก็ได้3ตัวบนก็ออกอยู่ที่453นะครับพอดีก็มาติดทั้งหลักร้อยและหลักหน่วยบนนะครับ งวดนี้ได้6กับ7นะครับ ดีรางวัลที่1ก็ออก782ก็เลข7ก็มาติดหลักร้อยบนนะครับ แล้วงวดนี้ก็ได้3กับ4พอดีก็ วันที่1ก็ออกอยู่ที่478ก็เลข4ก็มาติดอยู่ที่หลักร้อยบนนะครับวันนี้ก็ได้8กับ9นะครับ พอดีก็3ตัวบนก็ออกอยู่ที่812ก็เลข8ก็มาติดอยู่ที่หลักร้อยบนนะครับงวดนี้ก็ได้1กับ2นะครับ วันที่1ก็ออกอยู่ที่202นะครับงวดนี้ก็มาทั้ง ร้อยและหน่วยบนนะครับ แล้วงวดนี้ก็ได้5กับ6นะครับพอดี วันที่1ก็ออกอยู่ที่446เลข6ก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยนะครับงวดนี้นะครับ แล้วก็ งวดนี้ก็ได้9กับ0พอดีรางวัลที่1ก็ออกอยู่ที่951ก็เลข9ก็มาติดอยู่ที่ ร้อยบนนะครับแล้วงวดนี้หลุดนะครับได้1กับ2พอดี วันที่1ก็ออกอยู่ที่990นะครับงวดนี้ก็ถือว่าหลุดไปนะครับ แล้วงวดนี้ได้9กับ0นะครับพอดีรางวัลที่1ก็ออกอยู่ที่097นะครับงวดนี้มา2ตัวเลยนะครับ มาหลักร้อยและหลัก10บนนะครับ หลักหน่วยไม่เข้านะครับก็ถือว่า ผ่านนะครับ ผ่าน ผ่าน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  ดูครับแล้วงวดนี้นะครับวันนี้ได้0กับ1นะครับพอดีรางวัลที่1ก็ออกอยู่ที่757งวดนี้ก็หลุดนะครับ หลุดนะครับ แล้ว งวดนี้ก็ได้5กับ6นะครับพอดี รางวัลที่1ก็ออกอยู่ที่544ก็เลข5ก็มาติดอยู่ที่หลักร้อยนะครับ แล้วงวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมา ก็ได้9กับ0ใช่ไหมครับพอดี รางวัลที่1ก็ออกอะไรนะครับ รางวัลที่1ก็ออกอยู่ที่9 7 9ใช่ไหมครับ ก็งวดนี้ก็มาติด หลักร้อยบนและหลักหน่วยบนนะครับงวดนี้นะครับเห็นไหมครับเข้ามาอยู่ที่เลข9นะครับ สูตรนี้2ตัวอย่างน้อยก็มาตัวหนึ่งนะครับ มาทั้งร้อยและ หลักหน่วยบนเลยนะครับงวดนี้นะครับ ก็มาติดอยู่ที่เลข9นะครับงวดวันที่17มกราคม67ที่ผ่านมานะครับ แล้วงวดนี้จะได้เลขตัวไหนกันนะครับ ต้องมาลุ้นมาติดตามกันดูนะครับ ก่อนอื่นก็มา ฟังคำเตือนก่อนนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทั้งสิ้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก็มาลุ้นกันครับว่าสูตรนี้งวดนี้จะได้เด่นตัวไหนกันนะครับ จะมาวิ่ง บนนะครับสูตรนี้วิ่งบน2ตัวมา1ตัวเป็นอย่างน้อยนะครับ งวดที่16นะครับงวดนี้นะครับที่จะถึงนี้ ที่16ว่าจะได้ตัวไหนกันนะครับ ว่าจะได้ตัวไหนกันนะครับ ผมก็จะใช้ตำแหน่งนี้นะครับ จะใช้ตำแหน่งนี้นะครับ แสนนะครับ แสนบวกหน่วยบนนะครับแสนบวกหน่วยบนก็1บวก9ก็ได้10 10บวกหน่วยล่าง ก็ได้11นะครับงวดนี้นะครับ1บวก9ได้10 10บวก1ก็ได้11นะครับ ครับ ใช้ตำแหน่งนี้นะครับ บวกกันเท่าไหร่ก็ได้เป็นตัวเด่น เป็นตัวแรกนะครับ1บวก9ได้10 10บวก1ก็ได้11นะครับได้เลข1เป็นตัวเด่นตัวแรกนะครับงวดนี้นะครับ ก็จะได้1นะครับงวดนี้1แล้วก็เพิ่มไปแต้มหนึ่งก็จะได้1กับ2นะครับ1 2นะครับงวดนี้นะครับ ว่าจะมีตัวไหนมาให้เห็นนะครับงวดวันที่1กพ67นะครับ ก็มาลุ้นกันครับสูตรนี้ก็เข้ามา15งวดนะครับหลุดไป2งวดนะครับหลุดไป ที่ออก990แล้วก็757นะครับ แล้วงวดที่ผ่านมาก็มา2ตัวมาทั้งร้อยบนและหน่วยบนนะครับก็ได้9กับ0นะครับ ก็ วันที่1ก็ออก979นะครับแล้วงวดที่16นี้ได้1กับ2นะครับงวดนี้นะครับ ได้1กับ2นะครับ ก็มาลุ้นดูนะครับว่า จะมีตัวไหนมานะครับ อื่นใดก็ฝาก เพื่อนๆและ FC ทุกๆท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับเพื่อจะมีสูตรดีๆ ออกมาให้ลุ้นมาให้ชมมาเป็นแนวทางอย่างต่อเนื่องนะครับ หรือว่าท่านผู้ชมที่ เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับก็จะขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพื่อสนับสนุนช่องนี้นะครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับเด่นวิ่งบน2ตัว มา1ตัวเป็นอย่างน้อยนะครับงวดที่ผ่านมาก็ สถิติเขาก็มาทั้งร้อยบนและหน่วยบนนะครับ สูตรนี้จะเข้าร้อยบนและหน่วยบนนะครับเป็นส่วนมากนะครับ สถิติเขาก็จะเข้ามาอย่างนี้นะครับ ก็จะมาเข้าหลักหน่วยบน ร้อยบนนะครับบางทีก็มา2ตัวมาทั้งหลักร้อยและหลัก หน่วยบนนะครับนี่ก็มา หน่วยบนนี่ก็มาหลักร้อยบนนะครับ อันนี้มาหลักร้อยบนนะครับ นี่ก็มาหลักร้อยนะครับ แล้วงวดนี้ก็มาทั้งร้อยและหน่วยบนนะครับแล้วงวดนี้ล่ะ1กับ2จะมา หลักร้อยบนหรือว่าจะมาหลัก หน่วยบนกันนะครับก็ต้องมาลุ้นกันนะครับ วันที่1กุมภาพันธ์67นี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้ลาเพื่อนๆและสมาชิกไปก่อนนะครับ